ขอกราบขอบคุณท่านผู้ส่วนที่
ที่ทรงเจริญพระชนมายุครบ 50 รอบ 60 พรรษา 2 เมษายน 2558 ในวันนี้ กระผมขอขอบคุณท่านประธานจัดงาน กรรมการและสมาชิกชมรมชาวสมุทรปราการทุกท่าน ที่ได้โดยเสด็จพระราชกุศลได้เริ่มการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ ซึ่งเป็นการช่วยฟื้นฟูระบบนิเวศน้ำกร่อย เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้การปลูกพืชทนสภาพดินเค็มในพื้นที่โครงการลูกพระดาบสตลอดจน
ดีนะครับที่เป็นการเปิดโครงการเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้นะครับ มูลที่พระดาบสก็ต้องขอกราบขอบคุณ ทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ตอนนี้ก็ได้รับเกียรติจากสื่อมวลชนนะครับหลากหลายแขนงด้วยกันนะครับมา ร่วมทำข่าวนะครับเพื่อเป็นมงคลในครั้งนี้ ก็ต้องขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จนะครับเราประธานก็จะตัด ริบบิ้นเพื่อเปิดป้ายโครงการนะครับ
หลังจากถ่ายรูปร่วมกันกันแล้วนะคะ วันนี้สื่อมวลชนหลายๆแขนงนะคะ หลากหลายสาขาด้วยกันมาร่วมทำข่าวในครั้งนี้ค่ะ บันทึกภาพพร้อมๆกันนะคะ จากนั้นดิฉันก็จะให้สัญญาณนับถอยหลัง 5 4 3 2 1 แล้วเราก็จะปล่อยลูกโป่งนะคะ ของโครงการนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ พร้อมนะคะ 5 นับพร้อมกันค่ะ 5
4 3 2 1ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับเป็นที่หมายดีว่าโครงการได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับของต้นไม้เฉลิมพระเกียรตินะครับคุณวารีแก้วกังวลนะครับ ลูกพระดาบสได้นะครับ นอกจากนี้แล้วเมื่อท่านปลูกต้นไม้เสร็จแล้ว เดินไปตรงกันข้ามนะครับ ท่านไปชมการฝึกอาชีพได้นะครับ ของโครงการลูกพระดาบสมีซุ้มต่างๆหรือเราเรียกว่าอาสมครับขอเชิญท่านพลเอกมิตรบรรยายต่อครับ ครับบริเวณด้านในพื้นที่ฝั่งทิศตะวันตกนะฮะในพื้นที่โครงการก็จะมีอาสมที่ท่านได้ที่แต่เรา
เอาดินปลูกรวมก็สูงแล้วก็ค่อยเอา เดี๋ยวขุดขึ้นมากลบอีกทีนะครับ
มีไม้มีสองอันค่ะ เอามาอันนึง เอามางั้นมา ได้หรือยัง
แค่สมบัติเลย ขอบคุณมากอ้าวหลายท่านยังไม่ได้ยังเก็บของไม่เสร็จครับขยะไม่เสร็จ ดีแล้วเห็นผลงานด้วยนะครับ เดี๋ยวเฮียสมบัติจะไปออกข่าวให้เนาะประชาสัมพันธ์ให้ นะครับอาสาสมัคร คุมประพฤตินะครับ อะไรนะฮะ
ขอหน้าหนึ่งเลยนะ
อ๋อลงหน้าหนึ่งเฮียสมบัติเขาบอกลงหน้าหนึ่งเฮีย ด้านนี้จะเอียงไปนะ ขออนุญาต แถวตรงนี้มาลองปัดมาด้าน
ครับเอากระสอบอย่างนี้ลูกหนึ่ง
กระสอบมาปัดด้านนี้นะฮะ นี่เป็นผลงานของเราด้วยเก็บขยะนะครับ
เข้าไป เข้าไป
ได้อยากให้โชว์โลโก้ของชมรม ทางร่มนิดนึง ตอนนี้เฮียกำลังแพน ยิงตกนอกหน่อยครับ
ใครอยู่หลังยืดตัวหน่อย
เอาละทีนี้เป็นภาพนิ่ง แต่ภาพนิ่งเนี่ยผมจะนับ1 ถึง 3ให้เรากดไลค์
อันที่จริง
เปล่งเสียงเฮ่ค้างไว้นะ
เธอก็ชื่อภูมิพล
การเพาะเห็ดการทำการเลี้ยงปลานะครับแปรรูปอาหาร ถ้าไปลงได้ด้านนู้นนะฮะ นี่ตลอดเลยฮะมีตัวเตือนเลยฮะ
ย้อนบอก